สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ของคนที่ยังอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน ความรักสามคนนะคะ จะเดินหน้าต่อไปยังไงในความรักในความสัมพันธ์นะคะสำหรับชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ในความสัมพันธ์ แล้วก็ดูทั้งความรู้สึกของคนรักด้วยว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เขาคิดอะไรอยู่กับชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ The High Priestess Four of Cups Eight of Pentacles Eight of Wands The World Six of Wands Ten of Wands Page of Swords Ten of Cups ใบสุดท้าย Ten of Swords ค่ะสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟในช่วงตอนนี้นะคะ The High Priestess นะคะ Four of Cups นะคะ เป็นความรู้สึกบางครั้งที่ตัวคุณบอกว่าคิดนะคะกับเรื่องความรัก แต่เป็นจริงนะปัจจุบันการกระทำมันสวนทางกันกับกับความคิดหรือสวนทางกันนะคะทำให้ตัวชาวธาตุไฟเองนะคะ ตอนนี้คุณ คุณเศร้า คุณรู้สึกเสียใจ กับใครบางคนกับคนรักที่พูดอีกอย่าง แต่ก็ทำอีกอย่าง แต่ความรักมันก็มันก็ยังไม่เดินหน้าไปไหน เหมือนมันหยุดนิ่ง หยุดนิ่งไว้ณตอนนี้ แล้วก็ไม่อยากคิดที่จะทำอะไรใดๆเลย ทั้งสิ้นในความรักในความสัมพันธ์ที่มีเข้ามานะคะ ของชาวธาตุไฟในช่วงตอนนี้ เหมือนคุณอิ่มกับความรัก มันแน่น แน่นจนจุดอก ไม่อยากที่จะพูดอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ เคยพูด เคยเสียใจ เคยร้องไห้ เคยผิดหวัง ก็ยังเหมือนเดิม ก็เลยแค่มองหน้าคุณก็แทบไม่อยากจะมองแล้วนะคะ ในตอนนี้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่อยากที่จะอยู่ในสถานะแบบนี้ แต่มันทำอะไรไม่ได้ณตอนนี้ บางทีอยู่เป็นตัวสำรอง บางทีอยู่ในมุมที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือชัดเจนได้ในความรักในความสัมพันธ์ เพราะ เพราะคนรักของคุณเขาก็ทำตัวเริ่ม เริ่มเหินห่าง ไม่เหมือนตอนแรกๆ ระยะหลังๆมายิ่งทำตัวเหินห่างนะคะ ยิ่ง ยิ่งห่างไกลออกไป ทำให้คุณเจ็บ เจ็บแบบเจ็บลึกๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ณตอนนี้ที่ผ่านมาความรักดู ดูดีนะ ดูสวยหรู ดูทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาแบบรวดเร็วนะคะ มันเข้ามารวดเร็ว จนตัวคุณแบบรู้สึกแบบรักแล้วก็ perfect คิดว่ามัน perfect มัน มันครบหมดทุกอย่างแล้วแหละนะคะ คิดว่าดี คิดว่าใช่นะคะ คิดว่าความรักเป็นสิ่งที่ดี คิดว่าใช่ เจอคนที่ถูกตาถูกใจแล้วแล้ว แต่ณปัจจุบันณตอนนี้คุณรับรู้ได้แล้วว่า เหมือนกับความรักมัน มันหมดช่วงโปรโมชั่น กลับเข้าสู่สภาวะ ในจิตใจ เดิม วนเวียนกลับมาอีกแล้วในความสัมพันธ์ในความรู้สึกแบบนี้ บางครั้งเป็นความรักที่ที่มันต้องแอบที่มันต้องซ่อน ไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือชัดเจนได้ในความสัมพันธ์ เป็นตัวสำรองก็ได้ คิดอยากจะทำคิดอยากจะหนีแต่มันก็ยังวนเวียนเหมือนนาฬิกาเดินย้อนกลับมา คิดว่าเป็นกรรมที่ต้องชดใช้ซึ่งกันและกันแต่มันยังไม่หมดมันวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะอดทนนะคะอดทนและสู้ต่อไปเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงเวลาแล้ว ตัวคุณเองจะหลุดพ้นจากพันธนาการในความทุกข์ในความเศร้านี้เองแต่ณเวลานี้เหมือนกับ มันยังวนเวียนมันยังไม่ไปไหนเหมือนนาฬิกาเดินรอบวนไปวนมาอยู่แบบนั้นในความรักในความสัมพันธ์ ในสิ่งที่ มีด้วยกันกับคนรัก เครียดทุกข์อยากออกมาเหนื่อย มันก็เป็นแค่ความรู้สึกของอาการที่ของคนเศร้าอ่ะของคนที่ผิดหวัง ในความรักในครั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคุณแบกรับไว้ไว้ตัวเดียวไว้คนเดียวไว้ทั้งหมดในความรักเก็บแบกไว้หมดไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆมากมายที่มันรุมเร้าทั้งเรื่องตัวเองทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องคนที่ภายนอกที่ ไม่คิดที่จะช่วยอะไรเลยแต่ก็มักจะนำปัญหามาให้คุณคอยช่วยคอยแก้ไขให้สำหรับชาวธาตุไฟแล้ว บางครั้งเกี่ยวกับคนอายุน้อยมากกว่านะคะมักจะนำปัญหามักจะนำเรื่องราวแล้วก็ สิ่งที่มันมันไม่ดีอ่ะชอบสร้างปัญหาแล้วก็ ชอบมาให้คุณแก้ไขอยู่บ่อยครั้งจนตัวคุณรู้สึกว่าคุณ คุณทุกข์เหลือเกิน มันทุกข์อย่างแสนสาหัส สิบดาบคือความเจ็บปวดคือทรมานคือที่สุดในความทุกข์ หมายถึงการบอกเลิกก็ได้การจบก็ได้การทนอยู่กับความรักแต่หน้าไพ่โดยรวมมันบ่งบอกเหมือนกับว่าคุณทน ทนอยู่กับความรักที่มันช้ำบอบช้ำมาอย่างยาวนานแล้วมันก็ช้ำอยู่แบบนี้ ไปไหนไม่ได้เนี่ยสิบดาบปักอยู่ ไปไหนไม่ได้วนเวียนอยู่แบบนี้ในความรู้สึกที่มันเจ็บปวดมันช้ำนะคะสุดๆในในชีวิตที่ ที่เคยเจอมา ที่เคยเจอมา รอแค่เวลารอแค่กรรมมันหมดแค่นั้นเองนะคะอืมในใจลึกๆของคุณน่ะ ทุกคนแหละไม่ใช่แค่ชาวธาตุไฟ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมทุกธาตุทุกคนก็ย่อมคิดเหมือนกันว่าอยากสร้างครอบครัว อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นอยากเป็นตัวจริงอยากใช้ชีวิตแบบพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวสิบถ้วย ความฝันเล็กๆความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณมันยังอยู่ภายในใจคุณ คุณหวังและคุณรอ รออยากพบรออยากเจอคนดีๆบางครั้งคุณให้โอกาสนะ ให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่ากับคนรักแต่เขาก็ นิ่งแต่เขาก็เฉย เหมือนกับ ปล่อยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้จริงจังอะไร ไม่ได้ชัดเจนอะไรกับตัวคุณ มีแต่ตัวคุณเท่านั้นเป็นฝ่ายที่ตั้งความหวัง เป็นฝ่ายที่ฝัน ฝันอยู่ฝ่ายเดียว อยากสร้างครอบครัว อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากเข้าใจซึ่งกันและกัน ในช่วงตอนนี้เหมือนความรู้สึกแบบนั้นของคนรักมัน มันหายไปหมดแล้วนะคะ มันไม่มีแล้ว มันไม่เหลือแล้วเยื่อใยที่มีให้กัน เหมือนกับอยู่คบกันหรืออะไรพอแบบผ่านๆไปใน ในแต่ละวันเฉยๆนะคะ ในแต่ละวันเฉยๆ ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า ช่วงนี้มันทุกข์ ทุกข์หนักมาก แล้วมันก็วนเวียนอยู่แบบนี้ หาทางออกไม่ได้ และอีกอย่างยังเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยด้วย ถ้านำปัญหานำอะไรมา มาให้คอย มาให้ทำให้คุณต้องคอย คอยช่วยเหลือ คอยแก้ปัญหาให้ ยิ่งหนักเข้าไปอีก ยิ่งหนักเข้าไปอีก ในความ ในความรู้สึกตอนนี้สำหรับชาวธาตุไฟ รู้สึกมัน มันแน่นมากนะคะ มันแน่น มันจุกอก รู้ทั้งรู้ เห็นทั้งเห็น แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ไปมากกว่านี้ ในความสัมพันธ์ ขอไพ่ขยายเพิ่มให้อีกแล้วกันนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวธาตุไฟไหม ในความสัมพันธ์แบบนี้ The Chariot Eight of Cups Four of Swords ไพ่บอกว่าอยากให้คุณตั้งใจ อยากให้คุณตั้งใจ อยากให้คุณมีสติ นั่งนิ่งๆ สงบสติอารมณ์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม อยากให้คุณใจเย็น อยากให้คุณนิ่ง คิดได้ คิดเป็น แล้วคุณจะมีสติ พอมีสติแล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาในสิ่งต่างๆได้ ไม่อยากให้คุณหนีปัญหา ไม่อยากให้คุณหนีเดินหนีอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่อยากให้คุณนั่งนิ่งๆ แล้วก็คิดทบทวนนะคะ แล้วคุณจะเห็นชัดเจน แล้วคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเอง ความรู้สึกที่มีก็ให้แบ่งไว้เพื่อรักตัวเองบ้าง อย่าไปทุ่มเทกับคนอื่นมากเกินไป จนไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองบ้างนะคะ หันมองย้อนกลับมาดูตัวเองบ้างว่าวันนี้คุณดีขึ้นหรือยัง วันนี้คุณยิ้มให้ตัวเองหรือยังนะคะ เป็นไพ่แนะนำมาประมาณนี้นะคะ ให้สำหรับชาวธาตุไฟได้ลองพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะ ในสิ่งที่มันเป็นจริงในปัจจุบันที่คุณพบเจอ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งคาดหวังอะไรไปมากกว่านี้ในเรื่องของอนาคตที่มันยังไม่แน่นอน แต่อยากให้คุณคิดถึงณปัจจุบันณสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณต้องมองย้อนดูตัวเอง แล้วก็กลับมารักตัวเอง ส่องกระจกดูว่าวันนี้คุณยิ้มให้ตัวเองหรือยังนะคะ ให้พลังงานดีๆมาสะท้อนกลับมาหาคุณนะคะ คุณจะได้รู้สึกว่าคุณมีคุณค่านะคะ และยังมีผู้คนอีกมากมายนะคะ ที่เขายัง ยังให้กำลังใจคุณ ยังมองเห็นคุณค่าของคุณ ยังมองเห็นความสำคัญของคุณอยู่ เพียงแค่คุณยอมรับ เปิดตัวเปิดใจนะคะ เปิดกว้างๆนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเอง อย่าไปจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกแค่คนเดียวไม่สามารถที่จะตัดสินใจหรือเอาชีวิตของคุณไปแลกได้นะ อยากให้ชาวธาตุไฟให้กำลังใจตัวเองมากๆ และดึงตัวเองออกมาจากความรู้สึกที่มันเจ็บปวดนะคะ อย่าเอาคนเดียวมาตัดสินใจชีวิตของคุณทั้งชีวิตนะคะ มันไม่สวยงามเลย ตอนนี้คนรักของคุณเขา เขาทำอะไรอยู่ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ขอดูความรู้สึกของคนรักให้ละกัน Nine of Swords The Hermit Devil เขาก็เจ็บปวดนะ เขาก็ทุกข์ เขาก็มีเรื่องราวที่เขาทุกข์เหมือนกัน เก้าดาบ หมายถึงการจบการความทุกข์สิ่งต่างๆ บางทีเขา เขาหนีไป หรือเขา อยู่คนเดียว เขาอยู่ในมุมคนเดียว เหมือนกับหนีไปห่างไป ขอใช้ชีวิตแบบ แบบคนเดียว บางอารมณ์ มัน มันเครียด มันทุกข์ แล้วมันหาทางออกไม่ได้ หรือคนรักของคุณในช่วงตอนเนี้ย เหมือนเขากำลังหมกมุ่น หรือเขาไปกำลังทำอะไรอยู่ ลับหลังคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ มันหมายถึงว่าการทำแบบลับๆ หรืออะไรที่แบบ ซีเรียส แล้วก็เครียด แล้วก็ถ้าใครบางคนก็เหมือนกับหนีไปอยู่มุมของตัวเองนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาหรืออะไรเลย แต่เหมือนกับเอาตัวรอดอะนะคะ พูดตรงๆ คือเขาเอาตัวรอดอะ เขาหาทางหนีที่ไล่อยู่นะคะ เพราะอะไรทำไมเขาถึง ได้เป็นคนลักษณะแบบเนี้ย ด้วยความจำเป็นอะไรหรือเปล่า หรือเพราะเรื่องอะไร Seven of Swords Four of Wands Nine of Swords เหมือนเหมือนมันเป็นความลับเนาะ ไพ่บอกว่าบางทีเขามีความลับ เป็นความรักที่มันมีความลับ หรือหลบๆซ่อนๆแอบมีอะไรที่ซ่อนอยู่หรือเปล่าในความรักในความสัมพันธ์ หรือเหมือนกับว่าเขามีอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เขาคาดหวังไว้ แล้วก็เขาไปอยู่ตรงนั้นแล้วเขาสบายใจ เหมือนเขาตัดสินใจแล้วเขาเด็ดเดี่ยวแล้วเขาก็จากไป จากไป อืม เขาจากไป เขาตัดสินใจเด็ดเดี่ยว เขาจากไป ไปเพื่อที่จะเริ่มต้น กับคนใหม่นะ แล้วก็ที่อยู่หรือยังไงมันเป็นความรักเหมือนแบบ มันต้องแอบ มันต้องซ่อนอะ มันต้องแอบ มันต้องซ่อนแล้ว ก็เลยเกิดความทุกข์ที่บอกไป มันก็เลยเกิดในเรื่องของความทุกข์ แล้วเขาเหมือนกับเขาหนีปัญหา เขาปล่อยปัญหาทิ้งไว้ พยายามที่จะ เลี่ยงหนี ไม่ตอบ ไม่ทัก ไม่ไลน์ ไม่โทรอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ความรักสามเศร้าเข้ามาจริงด้วย สามดาบ นะคะ มันเป็นความรักของความรักที่บอกว่าเจ็บปวด ตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่คิดที่จะแก้ไข แต่เป็นการหนี หนีปัญหามากกว่านะคะ อืม เป็นมือที่สาม ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขานะคะ แล้วก็ ชีวิตของเขาในช่วงเนี้ย มันเหมือนกับมันต้องปรับ มันต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วเขาต้องเดินทาง แล้วก็พยายามที่จะ ถ้าใครบางคนที่ยังแบบ ยังเสียดายอะ มันเหมือนกับกำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ ไม่อยากที่จะเสียใครสักคนน่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น อืม ไม่อยากที่จะเสียใครสักคน แต่คุณก็ไม่ได้ช่วย เหมือนกับว่าคนรักของตัว ตัวคนรักคุณน่ะ ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อืม ก็เป็นประมาณเนี้ยในความรักในความสัมพันธ์นะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ แล้วคนรักของคุณเขา เขาเป็นใครกัน Seven of Cups King of Pentacles The Fool มีชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภกันมังกร เป็นคนชอบเพ้อฝัน เป็นคนมีจินตนาการสูง แล้วก็ความรักก็ไปเรื่อยๆ เขาชอบอิสระ เขาไม่ต้องการการผูกมัด ถ้าใครที่อยู่กับเขาได้ก็คือต้องเข้าใจตัวตนของเขาที่เขาเป็นจริงๆอะ แล้วก็ไม่คิดที่จะจริงจังกับใครด้วย มันเหมือนกับยังชอบเที่ยว ยังชอบไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ ไม่ ไม่หยุดอะนะคะ อืม ไม่ได้หยุดนิ่งหรือโฟกัสกับใครที่แบบชัดเจน เป็นความรักที่ เป็นแบบสายเปย์สายเพย์บอยอะไรประมาณนั้นนะคะ ไปเรื่อยๆ อืม ไปเรื่อยๆ ชอบทำให้ ให้คุณเจ็บช้ำ ชอบทำให้คุณทุกข์ ชอบทำให้คนที่รักเขาอะเป็นทุกข์ อืม ซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เขาไม่ได้เดือดร้อน เขาไม่ได้เป็นทุกข์เลย เขามีแต่ได้กับได้ แต่คนที่ทุกข์อะคือตัวคุณนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ สู้ๆต่อไปนะนะคะ อดทนนะคะ เห็นคุณค่าตัวเอง ให้คุณค่าตัวเองนะคะ move on ได้ move on แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ต้องรอจังหวะ รอเวลาที่มันมาถึงเมื่อไหร่นะคะ พยายาม พยายามรักตัวเองก่อนนะคะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ